โอเคนะครับวันนี้ผมก็มีโค้ดอั่งเปานะครับมาแจกเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับได้ไปรับกันเนาะก็จะเป็นโค้ดมาใหม่เลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสามารถที่จะทำตามผมได้ทุกขั้นตอนเลยนะ ซึ่งในส่วนของแอปนี้นะครับมีชื่อว่า X-World เนาะเราสามารถมาติดตั้งได้นะครับใน Google Play Store เนาะส่วนใครที่ใช้ในส่วนของ iOS นะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะหลังจากที่กดเข้ามานะครับก็อย่าลืมทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนเนาะลงทะเบียนเสร็จนะครับกดไปที่มุมบนซ้ายของหน้าจอเนาะกดเข้าไปนะครับก็จะมีคำว่าโค้ดอั่งเปาเนาะกดเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถใส่รหัสที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะนำโค้ดนี้นะไปใส่ได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตัวหน้าจอนะครับก็จะเป็น P R A นะครับ T O แล้วก็ แปดแปดแปด นะครับหลังจากนั้นนะครับเรากดแลกโค้ดอั่งเปาได้เลยเนาะซึ่งการที่เรากดแลกไปนะครับก็จะได้รับในส่วนของเหรียญบิวฟรีเนาะผมได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับตัวนี้สามารถรับได้ฟรีๆเลยเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ทำการกดนะครับรับก็มารับได้นะครับตัวนี้จะเป็นเงินฟรีเลยเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเขามี เอ ไอ Agent เนาะตัวใหม่นะครับที่สามารถนะครับขุดได้ในส่วนของเหรียญค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี่จะเปิดตัวเร็วๆนี้เนาะสามารถรอติดตามกันได้นะครับนี่ก็จะมีตัวใหม่นะครับที่ จะได้เหรียญเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็รอเขาเปิดนะนี่ตัวนี้ก็มาขุดได้นะครับนี่ ก็จะเป็นตัวใหม่เลยนะครับมูลค่าเหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับในส่วนของการซื้อ ขุดนะเราสามารถเลือกช่องขุดนะครับแล้วก็สามารถจ่ายเป็นในส่วนของเอ่อเหรียญ World นะครับเพื่อที่จะ อัปเกรดตัวนี้ได้นะนี่สูงสุดนะก็คือหกนะครับก็คือสามร้อย World นะครับเราสามารถกดซื้อพลังงานการขุดเนาะแล้วก็นี่นะ กดไปชำระได้นะครับเราก็ เลือกได้เลยนะว่าเราจะเติมเท่าไหร่เนาะแล้วก็ตัวนี้ชำระให้เรียบร้อยก็คือประมาณยี่สิบเจ็ดเหรียญนะครับจะจ่ายเป็น True Money Wallet หรือพร้อมเพย์ก็ได้นะในส่วนตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็จะมี เอ ไอ Agent เนี่ยค่อนข้างที่จะ หลายตัวแล้วก็มาใหม่นะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็แนะนำให้รีบเข้าเลยเนาะในส่วนของ เอ ไอ Agent ตรงนี้นะครับก็ใครที่ยังไม่มีในส่วน X-Spike นะครับตัวนี้ก็รีบเลยนะเพราะว่าตัวนี้นะครับก็เหลือแค่ไม่กี่ตัวเนาะจากสี่ร้อยเหรียญ World นะครับตอนนี้เหลือแค่สามร้อยเหรียญ World เนาะก็เหลือแค่ยี่สิบเจ็ดเหรียญนะครับจากปกติเนี่ยมันประมาณสามสิบกับสี่สิบเหรียญเลยเนาะตัวนี้มันจะสุ่ม X-Spike ให้เรานะครับก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ ในส่วนของ โบนัสนะครับสำหรับใครที่อยากจะ ได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะสามารถ กดดูใต้คลิปนะครับแล้วก็เข้าร่วมกับกลุ่มแอดมินได้เนาะก็สามารถดูได้นะโบนัสพิเศษนะเพิ่มเติมจาก X-World เนาะ ซึ่งหากเราซื้อนะครับมันก็จะมีตัวในส่วนของ X-Spike มาให้เรานะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะสุ่มเนาะมันก็จะมีตัว rank นะครับก็จะเป็น S R N นะ N เนี่ยก็คือ ระดับต่ำสุดนะครับ R ก็คือระดับ rare ขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วน S เนี่ยก็คือเป็นตัว rare เลยนะครับ ตัวนี้เขาจะสุ่มให้เราเนาะ ตัวนี้สามารถซื้อได้นะครับ แต่ราคาอาจจะแพงอาจจะแรงหน่อยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถซื้อได้ หากเราซื้อเสร็จนะครับ มันก็จะมี X-Spike ตัวนี้เนาะ เราสามารถนำ X-Spike ตัวนี้มาเพิ่มตรงหน้าแรกนะครับ แล้วก็มาขุดเหรียญพวก เอ ไอ Agent นี้ได้เลยนะ ก็คือมันสามารถขุดแล้วก็สามารถถอนนะครับ เปลี่ยนเป็นเงินนะครับเข้าในส่วนของธนาคาร True Money Wallet หรือว่า ช่องทางอื่นได้นะครับ สามารถ ในส่วนของตัวนี้สามารถขุดได้นะ เพราะว่า ตัวนี้นะครับเราก็ จะขุดเป็นเหรียญนะ ขุดเป็นเหรียญมาแล้วเราสามารถนำเหรียญที่เราได้จากการขุดเนี่ยไปแลกได้นะครับ นี่นะ ก็จะมีราคาเหรียญนะ ซึ่งตอนนี้ใครที่เข้าตัวเนี้ยแล้วก็ซื้อในสองกำลังขุดเนี่ย ตัวเนี้ยอย่างที่บอกนะครับ มันก็จะได้เหมือนปันผลทุกวันนะ เราสามารถเลือกช่องขุดนะครับ แล้วก็นี่ ก็จะมีเลเวลนะครับที่เราสามารถซื้อได้นะ เราสามารถ ซื้อได้สูงสุดนะก็คือเลเวลหกเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการ เล่นในส่วนของ เอ ไอ Agent เนาะ อ่าเดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าขุดเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันซื้อขายยังไงนะครับ ก็ของเรานะครับ หากเราซื้อกำลังขุดนะครับ ก็จะได้เหรียญมาเนาะ ก็จะเป็นเหรียญสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ World ได้นะครับ ตอนนี้ขาย แปดพัน นะ เดี๋ยวจะลองขายให้ดูแล้วกันนะครับ ก็คือขายไปนะครับ เราก็รอก่อนเนาะ อย่าเพิ่งออกไปหน้าอื่นนะครับ หากเราขายไปเนาะ ตัวเนี้ยผมมีอยู่ประมาณ แปดพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่มาใหม่เนาะ ก็นี่ขายเสร็จนะครับได้รับ หกสิบเก้า World เนาะ ตัวเนี้ยมันก็จะไปอยู่ในกระเป๋าเงินของเรานะครับ เนี่ยก็จะเป็นเหรียญ Bit Hero นะครับ ตรงนี้ก็ ราคานะครับสามารถกดดูได้นะครับว่าเราขุดได้วันละเท่าไหร่เนาะ ก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่ซื้อในส่วนกำลังขุดเลเวลเยอะ ก็จะได้ปันผลเยอะนะครับ หรือว่าได้รางวัลการขุดต่อวันค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ นี่ตรงนี้สามารถดูได้รายละเอียดก็จะประมาณนี้ ถ้ามีคนขุดเยอะ มันก็จะเหรียญก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเนาะ นี่อย่างเหรียญนะตัวเนี้ยก็จะที่ขายไปนะ ก็คือเนี่ยมูลค่ามันก็จะต่ำเพราะว่าคนขุดน้อยนะ นี่ก็จะประมาณนี้ส่วน เอ ไอ Agent นะครับ ก็มีฟังก์ชันในส่วนของ เอ ไอ นะครับ ถามตอบได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นในสองภารกิจในเกมหรืออะไรต่างๆเราสามารถกดได้เปิดเกม หรือว่าขุด เอ ไอ Agent นะ ตัวนี้จะเสียเหรียญนะครับ ก็คือหนึ่งบิวฟรีเนาะหนึ่ง หนึ่งบิวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เขาตอบปัญหาเนี่ยหากเรากดเข้ามาเนี่ยก็จะมีภารกิจนะครับ หากเราสงสัยตัวไหนนะครับ สามารถถามในส่วนของ เอ ไอ ของเขาได้เลยเนาะ ตอนนี้ก็จะบอกทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าต้องเสียหนึ่งบิวเนาะ ขุด เอ ไอ Agent นะ เรากดเข้าไปนะครับนี่มันก็จะเพิ่มเลเวลการขุดให้เราเนาะ เราสามารถซื้อได้นะครับนี่ก็กดซื้อนะครับ แล้วก็ทำการซื้อขายได้เนาะ ก็จะเพิ่มเลเวลในสองการขุดนะครับ จากเดิมเราขุดได้วันละ สองพัน ก็จะเป็น สี่พัน นะครับ ใครที่มีทุนเยอะก็ ลองพิจารณาดูอีกทีนะ ตัวนี้จะเป็นเหรียญที่ เรียกได้ว่าน่าจะมาแน่นอนนะในอนาคตใครที่อยากจะเตรียมตัวไว้ก็สามารถดูได้นะในส่วนของเหรียญพวกนี้นะเพราะว่า เอ ไอ ตัวใหม่นะครับก็จะใกล้เปิดตัวมาแล้วเนาะใครที่ อยากจะสร้างเงินสร้างรายได้นะครับหรือว่าอยากจะเก็บเงินเป็นเงินดิจิตอลนะตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับนี่ ตัวนี้เรามารีบเข้ามาเลยนะเพราะเหลือแค่เก้าร้อยกว่าตัวนะตัวนี้รีบมาซื้อเลยนะครับก็ ราคาปกติอยู่ที่สี่ร้อยกว่าเหรียญนะเราสามารถได้รับในส่วนของ X-Spike ที่หายากๆเนาะก็หากซื้อเสร็จนะครับมันก็จะเป็นการสุ่มให้เราเนาะโอเคก็จะประมาณนี้เนาะเป็นมูลค่าพอร์ตนะครับก็คือคนที่ขุดนะคนที่ขุดอาจจะไม่ได้เยอะมากนะในช่วงนี้นะใครที่เข้าตอนนี้ยังทันนะครับในส่วนของการขุด ตรงนี้เนาะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแนะนำให้รีบเลยเนาะเพราะว่าในส่วนของเอ่อตัวเนี้ยน่าจะมาแรงมากๆนะเพราะมันมี เอ ไอ ตัวใหม่นะครับที่จะเข้ามาในอนาคตเนาะก็คือสามารถขุดได้นะครับถ้าเกิดมีการขุด เยอะนะครับตัวนี้เหรียญมันก็จะมีมูลค่ามากขึ้นนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์เริ่มไปกดแชร์สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดให้ด้วยนะในส่วนของการชวนเพื่อนก็จะได้รับในสองรางวัลด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนก็ลองมาชวนได้นะเพราะว่า จากเดิมเนี่ยหากมี เพื่อนดาวน์โหลดผ่านลิงก์แล้วก็ หรือว่าชวนเพื่อนนะครับสำเร็จแล้วนะครับหากเพื่อนทำการซื้อในส่วน X-Spike หรือว่าทำการขุดนะ เอ ไอ Agent นะตัวนี้เราก็จะได้รับเหรียญสามเหรียญนะครับจากเดิมเนี่ยได้สิบเหรียญเนาะแต่ได้เขาปรับลดลงมาแล้วนะครับเพราะงั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็รีบเข้ามาเล่นเลยเนาะในส่วนของ แอปนี้เกมนี้นะครับหรือว่าเป็นในส่วนของกระเป๋าออนไลน์ดิจิตอลนั้นก็แนะนำเลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปมาร่วมเล่นร่วมดาวน์โหลดกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็มาอัปเดตในส่วนของแอปนี้ใครที่ดูอยู่ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ